ตำนาน ภูเขาควาย แดนดินถิ่นลี้ลับแห่งเมืองลาว ภูเขาควาย เป็นสถานที่ที่เป็นป่าลึกร้อนชื้น บางช่วงเป็นป่าดิบ บางช่วงเป็นป่าเบญจพรรณ มีอาณาเขตติดต่อกับฝั่งไทยลาว เป็นเทือกเขาแนวยาวไปตลอด สามารถติดต่อไปทางจำปาสัก ปากเซ ซึ่งเป็นเขตทางภาคใต้ของประเทศลาว อันมีสถานที่เลื่องชื่ออีกแห่งหนึ่ง เรียกว่า แก่งหลี่ผี สถานที่ของภูเขาควาย ตลอดแนว ไปจะถึงแก่งหลี่ผีนี่เอง ที่เป็นตำนานเรื่องเล่าขานถึงความศักดิ์สิทธิ์ของป่าแถบนี้ นานมาแล้วสถานที่ดังกล่าวเป็นเขตรุกขมูล ของพระธุดงค์จากทั้งไทยและลาว รวมไปถึงพม่าและเขมร พระอาจารย์หลายท่านต่างพากันมาสำเร็จอภิญญาสมาบัติณสถานที่แห่งนี้ รวมไปถึงการมาของกลุ่มคนบางกลุ่ม ที่ต้องการวัตถุธาตุกายสิทธิ์เหนือโลก อย่างเหล็กไหลและหินกินเหล็ก บนภูเขาควาย ยังมีเทือกเขาสลับซับซ้อนกันอีกหลายภู ล้วนเป็นสถานที่ที่ไปมาลำบาก เสี่ยงอันตรายนานับประการ หากไม่มีความจำเป็นแล้ว ก็ไม่มีใครอยากเข้าไปเสี่ยงชีวิต แต่แทบไม่น่าเชื่อเลยว่า ในวันวานที่ผ่านมา จะมีผู้คนยอมเข้าไปตายถวายชีวิต เพื่อการปฏิบัติเอามรรคผล รวมไปถึงการแสวงหาธาตุกายสิทธิ์ เป็นความจริงที่ว่า ภายในภูเขาควายที่ซับซ้อน มีภูเล็กๆอีกเป็นจำนวนมากซ่อนอยู่ และเชื่อกันว่า ตามภูตามเทือกเหล่านั้น มีของกายสิทธิ์เกิดขึ้นตามธรรมชาติมากมายนับไม่ถ้วน แต่การที่จะได้มานั้นไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะของดีย่อมมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เร้นลับมองไม่เห็น คอยดูแลรักษา เฝ้าติดตามหวงแหนอยู่ ต้องเป็นผู้ที่มีบุญวาสนาจริงๆเท่านั้น ถึงจะสามารถไปนำมาเป็นสมบัติของตนได้ เหล็กไหลกายสิทธิ์สุดยอดตำนานแห่งภูเขาควาย เมื่อเราเอ่ยถึงภูเขาควาย สิ่งหนึ่งที่หลายคนคิดขึ้นมาย่อมไม่พ้นเรื่องของเหล็กไหล ธาตุกายสิทธิ์สุดยอดแห่งเครื่องรางของขลัง เป็นที่เล่าสืบต่อกันมานานหลายชั่วอายุคนว่า ที่ภูแห่งนี้ มีเหล็กไหลซุกซ่อนอยู่ หลวงปู่จันดีเกสาโรท่านเคยเล่าไว้ว่า สมัยที่ท่านเป็นเณรเคยมีพระอาจารย์ของท่าน5 รูปขึ้นไปตัดเอาเหล็กไหลบนยอดภูเขาควาย โดยทราบตรงกันเป็นที่แน่ใจแล้วว่าเหล็กไหลนั้นอยู่ภายในผนังถ้ำ ใกล้กับต้นตะเคียนยักษ์อายุนับร้อยนับพันปีเป็นจุดสังเกต เมื่อพระอาจารย์ทั้งห้าขึ้นไปถึงยังที่หมายแล้ว ได้ทำการลองเอาน้ำผึ้งเทลงใส่บนฝ่ามือ ยื่นล่อเหล็กไหล ผลปรากฏว่า เหล็กไหลได้ย้อยตัวลงมาเป็นดุจเส้นใยบัว เพื่อมาเสพน้ำผึ้ง พระอาจารย์ทั้งห้าเห็นเป็นอัศจรรย์ดังนั้น จึงเตรียมการทำพิธีเรียกเหล็กไหล โดยสั่งให้สามเณรจันดี คอยเตรียมหุงหาอาหารไว้ให้ ส่วนพระอาจารย์ทั้งห้า ก็เริ่มทำพิธีกัน โดยคราวนี้ ตกลงที่จะล่อเหล็กไหล ออกมาหน้าปากถ้ำแล้วเดินวนรอบผูกไว้กับต้นตะเคียนยักษ์ที่ขึ้นเด่นอยู่หน้าปากถ้ำ จากนั้นจึงค่อยใช้มีดอาคมตัด การดำเนินพิธีเป็นไปตามขั้นตอนที่กำหนดไว้ คือเริ่มเอาน้ำผึ้งล่อเหล็กไหลดังกล่าว จากนั้นพอเหล็กไหล ย้อยตัวลงมาตามแผน ก็ล่อหลอกให้เหล็กไหล ยืดยาวที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วค่อยๆถือน้ำผึ้ง เดินวนรอบต้นตะเคียนยักษ์ พระอาจารย์จันดีย้อนความหลังให้ฟังในคราวครั้งนั้นว่า ท่านเองได้เห็นกับตา ถึงสิ่งเร้นลับนามเหล็กไหล มีลักษณะเป็นเส้นๆ คล้ายผมคนหรือเส้นใยบัว สีเขียวปีกแมลงทับยามต้องกับแสงแดดดูมันวาวเป็นประกายน่าจับตามอง สวยงามมาก แต่ทว่าสิ่งหนึ่งที่อยู่ในใจสามเณรจันดีในขณะนั้นก็คือ ท่านมีความรู้สึกกลัวขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูก คงเป็นเพราะเหล็กไหลนั้น มีอาถรรพ์พลังบางอย่างซ่อนเร้นอยู่เป็นแน่สามเณรจันดีมองอยู่ได้ไม่นานก็โดนพระอาจารย์ท่านอื่นไล่ลงไปเตรียมสำรับกับข้าวเอาไว้เพราะตรงนี้ไม่ใช่ที่ที่เด็กอย่างสามเณรจันดีจะเข้ามายุ่งยาม จากนั้น ท่านพระอาจารย์ทั้งห้า ก็เริ่มทำพิธีกันต่อไป พิธียังคงดำเนินเป็นไปอย่างต่อเนื่อง แต่แล้วพอสามเณรจันดีเดินลับหลังหายไปได้สักพักหนึ่ง โศกนาฏกรรมก็บังเกิดขึ้นทันที เมื่อพระอาจารย์ท่านหนึ่งในกลุ่มนั้น ได้ทำการลงมีดอาคม เพื่อหวังตัดเอาเหล็กไหลที่ยืดย้อยตัวออกมาจนถึงที่สุดแล้ว ทันทีที่มีดอาคมถูกต้องสัมผัสเข้ากับเหล็กไหล ก็บังเกิดเสียงดังคลื่น คลื่น คลื่น คล้ายกับถ้ำบนภู ที่สถิตอยู่ของเหล็กไหลจะถล่มทลายลงมา พร้อมกับมีแสงประกายวาบ ดุจว่ามีการระเบิดเกิดขึ้น พระอาจารย์หลวงปู่จันดีเองในขณะนั้นกำลังเตรียมหุงหาอาหารจากตัวถ้ำลงไปด้านล่างเมื่อได้ยินเสียงดังคล้ายกับถ้ำระเบิด จึงรีบวิ่งกลับขึ้นไปดูทันที ปรากฏว่าภาพที่สามเณรจันดีเห็นในขณะนั้น เป็นศพพระอาจารย์ทั้งห้านอนตายอยู่ มีลักษณะแขนขาและหัวขาดกระจายไปคนละทิศละทาง เป็นที่น่าสยดสยองสลดใจยิ่งนัก ที่น่าแปลกประหลาดใจอีกอย่างก็คือ ไม่มีเลือดสักหยดไหลให้เห็นบนพื้นดินเลย และนี่คือ ประสบการณ์ในการล่าแสวงหาเหล็กไหลบนภูเขาควาย ที่มีทั้งพระ และฆราวาสนับไม่ถ้วน ต่างพากันไปสังเวยชีวิตมาแล้ว เรื่องการตัดเหล็กไหลบนภูเขาควายในสมัยนั้น เป็นที่โด่งดังเอามากๆ มีคนตายไปหลายศพ สังเวยต่อความโลภและความอาถรรพ์ของเหล็กไหลบนภู จนข่าวเรื่องเหล็กไหล อาถรรพ์ฆ่าคนมานักต่อนัก แพร่ไปถึงหูท่านพระอาจารย์มั่น และพระอาจารย์เสา ในการนั้นเอง เมื่อออกพรรษาแล้ว พระอาจารย์ทั้งสอง ได้ออกเดินทางจาริกไปยังภูเขาควาย เพื่อกำราบเหล็กไหล ในครั้งนั้นได้มีหลวงปู่ฟั่นศิษย์เอกท่านพระอาจารย์มั่นติดตามไปด้วย เมื่อพระอาจารย์มั่นและพระอาจารย์เสาได้เดินทางไปถึงยังสถานที่ที่เล่าลือว่ามีเหล็กไหลสิงสถิตอยู่แล้ว ได้ทำการแสดงพระธรรมเทศนา สั่งสอนเหล็กไหล ดุจว่าเป็นญาติโยมสาธุชนคนหนึ่ง ท่านได้เทศอะไรไม่ทราบได้ แต่คงเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการละเว้นบาปปาณาติบาตเป็นแน่แท้ การที่ท่านพระอาจารย์มั่นและท่านพระอาจารย์เสาขึ้นไปบนภูเขาควายนั้น เพื่อปลดเหล็กไหลมิได้ไปตัดดังที่หลายคนเคยเข้าใจผิด ปรากฏอัศจรรย์เป็นอนุสาสนีปาฏิหาริย์ คือการแสดงพระธรรมเทศนาเป็นอัศจรรย์ จนเหล็กไหลเข้าใจถึงข้ออรรถข้อธรรมที่ท่านแสดงนั้น เกิดสำนึกผิดเห็นบาปบุญคุณโทษ เหล็กไหลในถ้ำเดียวกันกับที่มีต้นตะเคียนยักษ์นั่นเอง ได้ทำการย้อยตัวลงมาจากผนังถ้ำแล้วตกลงในบาตรของท่านพระอาจารย์มั่นโดยดุษฎี เหล็กไหลของมีค่าสุดยอดความปรารถนาชิ้นนั้น ที่หลายคนต่างพากันไปสังเวยชีวิต ท่านเชื่อหรือไม่ว่า พระอาจารย์มั่น ท่านกลับไม่มีความต้องการ เมื่อท่านได้มาแล้ว กลับนำไปโยนทิ้งลงแม่น้ำโขง ทั้งนี้เพื่อตัดปัญหาในอนาคต ไม่ให้ผู้ใดขึ้นมาแก่งแย่ง มาตัดเหล็กไหลในถ้ำนี้อีก เรียกว่าเป็นการตัดปัญหาความโลภของมนุษย์นั่นเอง มนต์ขลังของเหล็กไหลบนภูเขาควาย ยังคงเป็นสิ่งที่ล่อใจใครต่อใครอีกเป็นจำนวนมาก แม้ว่าต้องแลกด้วยชีวิตก็ยอม หินกินเหล็ก อีกหนึ่งตำนานแห่งภูเขาควาย หินกินเหล็กเป็นแร่ชนิดหนึ่งที่มีอยู่บนยอดภูเขาควาย ครั้งแรกของการพบเจอหินชนิดนี้ ท่านว่าเกิดจากการที่ชาวบ้านไปขุดต้นไม้บนภูเขาควาย แล้วปรากฏเป็นเรื่องแปลกว่า จอบเสียมของชาวบ้านที่ขุดลงไปบนพื้นดิน เกิดการผุกร่อนแล้วหักลงอย่างไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นไปได้ ทั้งที่ยังเป็นของใหม่ ใช้ไปได้ดีๆอยู่แท้ๆ จนกระทั่งชาวบ้าน สืบค้นพบสาเหตุที่แท้จริงว่า ภายในแผ่นดินภูเขาควายนั้น มีแร่อัศจรรย์อยู่ มันคือหินกินเหล็กนั่นเอง อำนาจจากหินกินเหล็กสามารถทำลายเนื้อเหล็กกล้าดีๆ ให้ผุกร่อนลงไปภายในระยะเวลาอันสั้น นอกจากนั้นยังเชื่อกันว่ามันมีอำนาจทางมหาอุดหยุดกระสุน เฉกเช่นเดียวกับเหล็กไหล ดังนั้นผู้รู้จึงสันนิษฐานและเชื่อกันว่า น่าจะเป็นเผ่าพันธุ์เดียวกันกับเหล็กไหลเหมือนกัน แต่เป็นอีกชนิดหนึ่ง อย่างเหล็กไหลแท้ๆนั้น เขาจะมีอำนาจด้านการกินไฟและไฟฟ้า ซึ่งของเหล่านี้นับว่าเป็นของแปลกอาถรรพ์ มีจิตวิญญาณอยู่ในตัว หินกินเหล็ก เคยเป็นเรื่องราวทางหน้าหนังสือพิมพ์ยักษ์ใหญ่มาแล้วหลายฉบับ เชื่อว่าหลายท่านคงเคยได้ยินชื่อแร่กายสิทธิ์ชนิดนี้ เพราะเท่าที่ผ่านมาในวงการ ก็เคยได้ยินว่ามีคนเอาชื่อแร่หินชนิดนี้ มาหลอกขาย ตั้งเป็นแก๊งหินกินเหล็ก มีพฤติกรรมคล้ายแก๊งเหล็กไหล ที่ชอบหลอกต้มตุ๋นเอาเงินชาวบ้าน ที่รู้เท่าไม่ถึงการมานักต่อนักแล้ว การโกงหินกินเหล็กชนิดนี้ พวก18มงกุฎ ที่รู้ๆเขาจะเอาน้ำยาชนิดหนึ่งที่มีอานุภาพทำลายรถถัง ซึ่งถูกสั่งนำเข้ามาจากรัสเซีย น้ำยาชนิดนี้สามารถทำลายเหล็กได้โดยที่ไม่ต้องนำมาแช่ เพียงแค่อยู่ในระยะที่ตัวน้ำยาระเหยไปถึงเหล็กและวัตถุโลหะ ที่อยู่ในรัศมีใกล้ๆ ก็จะหมดสภาพผุกร่อนลงไป ภายในระยะเวลาอันสั้น น้ำยาชนิดนี้ทราบว่าเป็นเคมีจำพวกกรดกัดกร่อน ที่ทำให้เกิดสนิมเหล็กอย่างรวดเร็ว ปกติของจำพวกนี้จะใช้ในสนามรบเพื่อให้รถถังของฝ่ายตรงข้าม หมดสภาพใช้งานไม่ได้ พวกหัวใส กลับหาวิธีนำเอาของพวกนี้ มาบรรจุใส่ผสมลงในวัตถุเลียนแบบคล้ายเหล็กไหล หรือหินกินเหล็กเพื่อหวังต้มตุ๋นหลอกลวงหาเงินกับผู้รู้เท่าไม่ถึงการมานักต่อนักแล้ว ถิ่นปรอทป่ากายสิทธิ์ ดังที่กล่าวมาในข้างต้นว่า ชัยภูมิของภูเขาควายนั้นล้วนเต็มไปด้วยแมกไม้นานาพันธุ์ แดดส่องไม่ค่อยถึง แม้บางช่วงจะมีแดดส่องลงมาบ้าง ก็ไม่ทำให้รู้สึกร้อน อากาศค่อนข้างเย็น และมีหมอกลงปกคลุมตลอดทั้งปี สังเกตว่า มันจะมีหมอกหนักเรียเท้าขึ้นอยู่เป็นระยะระยะ ยิ่งเข้าใกล้แหล่งน้ำเท่าไหร่ยิ่งมีมาก ทางเจ้าหน้าที่เคยบอกว่าแอ่งน้ำบนภูเขาควายแห่งนี้ แปลกกว่าแหล่งน้ำธรรมดาที่พบเห็นโดยทั่วไป คือจะมีหมอกหนักขึ้นปกคลุมในแอ่งตลอดทั้งปี บางส่วนของแอ่ง จะมีลักษณะเป็นดินเลน อันเกิดจากซากพืชซากสัตว์ทับถมกัน เมื่อให้ท่านผู้มีจิตสัมผัสตรวจสอบดูพบว่า เป็นสถานที่มีปรอทกายสิทธิ์ซ่อนตัวอยู่ ชัยภูมิที่มีหมอกหนักเรียติดดิน ยิ่งมีแหล่งน้ำที่มีดินเลนแบบนี้อยู่ด้วยแล้ว ยิ่งเป็นไปได้สูงมาก ปรอทที่กล่าวถึง มิใช่ปรอทในเทอร์โมมิเตอร์แต่อย่างใด แต่หมายถึงปรอทธาตุกายสิทธิ์ ที่จัดว่าเป็นเหล็กไหลสายพันธุ์หนึ่ง ปรอทประเภทนี้มีความพิสดารมาก เพราะมันสามารถซ่อนตัวอยู่ในหมอก โดยหมอกที่มันอาศัยซ่อนตัวอยู่นั้น เรียกว่าปรอทหนัก ที่เราสังเกตเห็นว่าหมอกมันลอยตัวต่ำเรียติดพื้นดิน เป็นเพราะว่าปรอทต้องการเสพของหมักเปื่อยเน่า อันมีเศษซากสัตว์และใบไม้หมักหมมทับถมกันนั่นเอง ยิ่งของสดของคาวก็ยิ่งชอบ เพราะแร่ปรอทป่านั้น จัดว่าเป็นพืชชนิดหนึ่ง ที่มีฤทธิ์ในตัวอีกด้วย ผู้รู้ยังกล่าวอีกว่า ในป่าเมืองไทยอย่างที่เขาใหญ่นั้น ก็มีหมอกหนักเช่นนี้เหมือนกัน มีอีกชื่อหนึ่งเรียกว่า ปรอดหมอก ผู้ใดเดินป่าต้องระวังให้มาก เพราะใครก็ตามที่ดวงอ่อนหรือมีเคราะห์ เมื่อหลับนอนในป่าโดยไม่ทันระวัง เพราะขาดความรู้ หรือรู้แล้วไม่เชื่อ อาจหมดสิทธิ์กลับบ้าน ต้องมาตายกลายเป็นผีเฝ้าป่าไป เพราะครั้งหนึ่ง เคยมีผู้คนเดินป่าในเขาใหญ่ เจอปรอดหมอกเช่นนี้แล้ว ไม่หาทางป้องกันตัว คือเวลานอน ไม่ยอมล้างเท้าให้สะอาด และไม่สวมถุงเท้าก่อนเข้านอนในป่า เจ้าปรอดหมอกซึ่งถือว่าเป็นภูตอย่างหนึ่ง ได้กลิ่นของเน่า แล้วค่อยๆลอยเข้ามาใกล้ๆนิ้วหัวแม่โป้งเท้า จากนั้นมันก็แทรกซึมเข้าสู่ร่างกาย ดูดเลือดผู้นั้นจนหมดตัว แบบเดียวกันกับผีโป่งที่ชอบย่องมาดูดเลือดที่ปลายเท้าของนักเดินทางในยามหลับนอน จึงต้องระวังให้มาก เพราะมิเช่นนั้น ท่านอาจโดนปลอดหมอก และผีโป่งสูบเลือดหมดตัวเอาได้ง่ายๆ ภูเขาควาย สุดยอดสถานที่บำเพ็ญภาวนา จากการเดินทางจาริกไปของท่านพระอาจารย์มั่น ยิ่งเป็นที่รับรองว่า ภูเขาควาย เป็นสถานที่ที่เหมาะสมในการบำเพ็ญเพียรอย่างที่สุด เพราะท่านจะให้ศิษย์ชั้นหัวกะทิ ไปลองปฏิบัติภาวนาในภูเขาควายแทบทุกรูป เรียกได้ว่าศิษย์คนไหนเคยได้ไปภาวนาผ่านด่านภูเขาควายมาแล้ว แสดงว่าต้องไม่ธรรมดา ทั้งนี้กล่าวขานกันว่ามีสิ่งแปลกๆที่เข้ามาทดสอบจิต เช่น เสือ หมีควาย งูจงอาง รวมไปถึงภูตผีปีศาจและเทวดา ท่านใดที่มีจิตเข้มแข็ง ฝึกมาดีแล้ว จะถูกส่งขึ้นไปเพื่อทดสอบสภาวะจิต และปรากฏพบว่า หลายท่านต่างก็ได้สภาวะธรรมกลับมา เป็นที่น่าพอใจเป็นอย่างยิ่ง ไม่เพียงภูเขาควายจะเป็นสถานที่วิเวกสงัด จากการรบกวนของมนุษย์แล้ว ยังเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์จากคำบอกเล่า ของครูบาอาจารย์ เล่าว่าเป็นที่อาศัยของพระอรหันต์ผู้ทรงอภิญญา พระฤาษี สิทธาดาบสจำนวนมาก เมื่อท่านเหล่านั้นได้มาบรรลุธรรม บารมีธรรมต่างๆ จึงซึมซับลงในแผ่นดินหล่อเลี้ยงพลังอำนาจ คุณวิเศษอันศักดิ์สิทธิ์ เอื้ออำนวยต่อการบำเพ็ญภาวนา แก่ทุกดวงจิตที่เข้าไปสัมผัส หากผู้ใดปฏิบัติจนสามารถเข้าสมาธิได้ ก็จะเป็นการต่อยอดให้เจริญก้าวหน้า ในการบำเพ็ญภาวนาในชั้นสูงยิ่งยิ่งขึ้นไป บางท่านอาจเกิดหัวข้อธรรม ได้พบเห็นสัจธรรม ความจริงตามที่วาสนาเคยสั่งสมอบรมมา เนื่องจากภูเขาควายนั้นมีกระแสพลังงานทางจิตที่แรงมาก ไม่ว่าใครก็ตามที่ตั้งใจเข้าไปบำเพ็ญสมณธรรม ก็จะสามารถสงบจิตรวมลงอย่างรวดเร็ว ดังนั้นผู้แสวงหาวิโมกขธรรมในครั้งอดีต จึงนิยมเข้ามาพักภาวนากันมากกว่าสถานที่อื่นๆ ภูเขาควายยังคงเป็นดินแดนแห่งมนต์ขลังมาจนถึงทุกวันนี้ คงเชื่อกันอยู่ว่า ภายในภูเขาควายแห่งนี้ยังมีพระอริยเจ้าที่ซ่อนตัวบำเพ็ญ โปรดสัตว์โลก บรรเทาภัยพิบัติต่างๆ รวมไปถึงมหาฤาษีผู้ทรงฌานสมาธิ มีอายุนับพันๆปี แม้กระทั่งเรื่องราวของหลวงปู่เทพโลกอุดร ก็ยังเป็นส่วนหนึ่งของตำนานเล่าขานในภูเขาควาย นอกจากนั้น ภูเขาควายยังเป็นแหล่งที่รวมเอาทรัพยากรธรรมชาติต่างๆ ที่หาได้ยาก เช่นว่านยา เหล็กไหล ไพลดำ ปรอท ครบหมดทุกอย่าง ยากจะหาสถานที่ใดมาเทียบได้ และชาวบ้านทั้งฝั่งไทยและฝั่งลาว ยังเชื่อว่า มีพระบางบทที่บำเพ็ญภาวนาบนภูเขาควายแห่งนี้ด้วย ถ้าชื่นชอบเรื่องราวที่เรานำเสนอ อย่าลืมกด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆจากเรา